คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหารถเก๋งงวดสักประมาณ สามพัน อยู่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ดูคลิปนี้เลยเนี่ย สีแบบนี้สวยใช่ไหม สวัสดีค่ะ อยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วค่ะ วันนี้จีน่าอยู่สำนักงานใหญ่กันเช่นเดิม แต่ว่าข่าวดีมาแจ้งต้อนรับเมษาเลยสำหรับวันนี้นะคะ มีรถยนต์เข้ามาใหม่หนึ่งลำที่สวยมากๆ แล้วไม่น่าเชื่อนะคะว่างบแค่ สามพัน บาทตลอดสัญญา เท่านั้นเอง เอาจริงๆ คันนี้ซื้อสดยังได้เลยนะ เดี๋ยวพามาดูกันอย่างแรกเลยที่ถามว่าทำไมถึงคุ้มค่าเนี่ย เอาเป็นว่าแค่สีก็ดูได้ว่ากินขาดแล้วใช่ไหมล่ะคะสำหรับสี สีเป็นสีฟ้าที่เป็นสีฟ้าครามสีฟ้าสดใสเลย ซึ่งสีจะเป็นสีบางเดิมเลยนะคะ คุณออกรถแค่ สิบเก้า บาทเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สิบเก้า บาทได้อะไรไปบ้างนะ ความคุ้มค่าอย่างแรกเลยนะคะ ดีไซน์สวยอยู่แล้วเนาะ อย่างที่สองนะคะ ต่อมาคือในเรื่องของเอ่อสเกิร์ตแต่งรอบคันนั่นเองค่ะ ได้สเกิร์ตแต่งไปด้วยแล้วไม่พอนะ ได้แม็กแต่งไปด้วยนี่คือสามอย่างแล้วนะ ดูได้นะ ทุกอย่างเนี่ยคือสวยเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันที่ในห้องโดยสารดีกว่า หลายๆคนต้องใช้บ่อยแน่ๆแหละไป เอาละค่ะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยบอกเลยว่าโดดเด่นอย่าบอกใครเลยนะสำหรับห้องโดยสารน่าประทับจิต อย่างแรกเลยงวดแค่ สามพัน อะแต่คุณได้ออโต้ไปนะคะ งวด สามพัน ได้ออโต้ แล้วนอกจากนี้คือคุณได้เบาะหนังสีครีมสวยแบบนี้ไปเลยนะคะ รอบคันเลยซึ่งสวยมากๆจริงๆนะคะ นอกจากนี้ detail อย่างอื่นรอบคันคุณก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับสิ่งต่อมาคือเรื่องดีไซน์สีของภายในนะสีเขามีความเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีครีมที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยอ่ะเรามาดูกันต่อคันนี้มีอะไรให้อีกไฟนะคะ มีไฟสองแผนที่ให้บริเวณเหนือหัวเหนือศีรษะนะคะ คุ้มค่ามากๆมาคันนี้ถูกและคุ้มขนาดนี้ไวได้ไวนะ มาค่ะสำหรับภายในหัวใจหลักนั่นเอง ที่ทุกคนที่จะต้องรู้กันไว้ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะตรวจเช็ครถก่อนออกเดินทางทุกครั้ง แต่ก่อนที่จะออกเดินทางต้องมีรถใช้ก่อน ซึ่งคันนี้เหมาะมากๆ เครื่องพันห้าแล้วประหยัดน้ำมันเหมาะสมนะคะ แล้วเวลาที่ขับขี่ช่วงล่างค่อนข้างสมรรถนะดีโฉบเฉี่ยวเหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือว่าขับเวลารถติดอ่ะอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลย ทุกอย่างจะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตั้งแต่ป้ายมอกลงมาตรฐานหรือแม้แต่หัวน็อตทุกตัวนะคะ ดูได้เลยนะ มีตามจุดแต้ม คิว ซี บางจุดจากโรงงานยังอยู่อยู่เลยนะ คือบอกเลยว่าใหม่มากๆ เอาสิ งวด สามพัน ใหม่ขนาดนี้ งวด สามพัน ได้สเปคขนาดนี้ไวได้ไวนะคะ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆวันนี้เลย คุ้มขนาดนี้เป็นของท่านแล้วนะ ที่งบเท่าไหร่เอ่ย บอกเลยว่างบไม่เกินใจ งวด สามพัน เราแจ้งไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจีน่า สามพัน บาทเนี่ย ถ้าใครอยากตัดสดมีดีลพิเศษให้อีก ซึ่งอยู่แค่ หนึ่ง แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เท่านั้นเลยค่ะ แต่ว่านะ ถ้าใครตัดสดนะคะ ทัก inbox มาได้เลย มีดีลพิเศษให้แน่นอนค่ะ อ่ะ มาได้เลยค่ะ แต่ย้ำนะ เมื่อกี้เนี่ย เรายังไม่ได้เริ่มถ่ายกันเลย ลูกค้าเนี่ยเห็นและชอบรถเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ากำลังรอดูรถอยู่ ไม่แน่นะคะ ใครที่ถูกใจคันไหนรีบเลย คันนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของท่านก็ได้ งวด สามพัน แล้วใหม่ขนาดนี้ ถูกใจจองเลย ออกรถ สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วไทย ทำสัญญาฟรีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย ลืมบอก มีสีอื่นด้วยนะ มีขาวมีดำด้วย ใครถูกใจทัก inbox เลยค่ะ